ติดเครื่องมือกันลิ้นครับ แล้วก็ฟันครับ
ติดมานานเท่าไหร่แล้วอะคะ
ติดมาประมาณ 7 เดือนครับ
7 เดือนนะคะ
ติดได้วันแรกเลยก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเลยครับ
จำได้ว่าน้ำลายไหล
ใช่ครับ คือมันจะไม่ชิน เราก็จะพูดไม่ชัดเลย แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเวลาการกินเนี่ยเป็นอุปสรรคมากครับ อย่างเช่น การกินโจ๊กหรือว่ากินของเหลวเนี่ยก็ยังยากเลย ซึ่งมันจะไม่เป็นธรรมชาติเลย เหมือนกับ เราเพิ่งหัดกินใหม่เลยนะครับ จะใช้เวลากินนานมาก แล้วก็กินอาหารเส้นก็จะยากอะไรแบบนี้ครับ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงอาหารประเภทที่แบบว่ากินยาก นะครับ ใช้ระยะเวลาปรับตัวประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ก็คือ ช่วงแรกจะก็เหมือนกับว่าต้องให้กำลังใจตัวเองตลอดว่าแบบว่าโอเค มันก็ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวก็จะหายไป แล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็สามารถกินได้คล่องขึ้น แทบจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ยังติดบ้างเป็นธรรมชาติครับ เป็นปกติว่า ใส่เครื่องมือแล้วมันจะมีความแปลกไปจากฟันธรรมดา แต่ว่าดีขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาการดีขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าเรารู้เทคนิคการกินมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือลิ้นก็จะไม่โผล่ออกมาจริงๆนะครับ คือเหมือนกับว่าจะมีการหยุดของลิ้น ซึ่งแบบว่าก็เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันก็ <laughs> ครับ เรื่องของ กำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า เรารู้แล้วว่า เรามาทำเนี่ย มันก็ต้องยอมอดทนบ้าง แล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเอง เหมือนกับ ให้เรา ผ่านตรงนี้ไปให้ได้ว่าโอเค เดี๋ยวเราก็มันก็ผ่านไปละ แล้วมันก็ผ่านไปจริงๆครับ แล้วเราก็จะรู้สึกดีภายหลังด้วย
ขอบคุณมากนะคะผม
ครับ